สวัสดีเช้าวันพุธที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ค่ะ ประธานาธิบดีคุณโจไบเดนประกาศคว่ำบาตรธนาคารสองแห่ง พันธบัตรรัฐบาล รวมถึงบุคคลสามรายของรัสเซีย เพื่อตอบโต้การรุกรานยูเครน พร้อมขู่ว่าจะออกชุดมาตรการเพิ่มเติมอีก หากรัสเซียรุกคืบ นายกเยอรมนีคุณโอลาฟชอลแสดงท่าทีคัดค้านการที่รัสเซียส่งกำลังทหารเข้าไปในโดเนตสและลูฮันส์โดยระงับการอนุมัติท่อก๊าซนอร์ดสตรีมสอง ฟิวเจอร์สหุ้นรัสเซีย อาร์ ที เอส บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ รับมาตรการคว่ำบาตรถนอมตัวของชาติตะวันตก เงินรูเบิลแข็งค่าครั้งแรกใน สี่ วันเช่นเดียวกับยูโร ดัชนีสต็อกหกร้อย หุ้นยุโรปปิดบวกครั้งแรกใน สี่ วัน หุ้นเทคโนโลยี outperform สัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ย่อจากจุดสูงสุดระหว่างวันเกือบ เก้าสิบห้า เหรียญ ลงมาแถว เก้าสิบสอง เหรียญ นักกลยุทธ์ KTAM มองความเคลื่อนไหวล่าสุดของทั้งสองฝ่ายในวิกฤตยูเครนให้ความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ส่งผลดีต่อการตัดสินใจลงทุน demand supply ของสินค้าโภคภัณฑ์โดยทั่วไปสนับสนุนแนวโน้มราคาขาขึ้นอยู่แล้ว ขณะที่ไม่น่าเกิดสงครามเต็มรูปแบบระหว่างรัสเซียกับสหรัฐและพันธมิตรนาโต ดังนั้นค่ะ ผลกระทบทางเศรษฐกิจจึงมีอยู่ค่อนข้างจำกัด เรายังคงเน้นถือครอง สี่ กองทุนแนวโภคภัณฑ์ในสัดส่วนสูงต่อไป ทั้ง เค ที Mining เค ที Energy เค ที Oil และ เค ที Gold หุ้นยุโรปลงมาเยอะแล้ว ล่าสุดเริ่มยืนได้ นโยบาย อี ซี บี ไม่น่าเข้มงวดมาก สนับสนุนให้เข้าลงทุนเพิ่มกองทุนหุ้นยุโรป เรายังคงเน้น เค ที Eurotech โดยมี เค ที Euro เป็นตัวเสริม เพราะสำหรับหุ้น Small Cap ตลาดพัฒนาแล้ว เราเลือกใช้ เค ที Japan ค่ะ ปิดท้ายด้วยข่าวจีนเตรียมเร่งลดภาษีและค่าธรรมเนียมเพื่อสนับสนุนการพัฒนาธุรกิจเทคโนโลยีภายในประเทศ สะท้อนปัจจัยบวกที่สะท้อนเข้าสู่ตลาดหุ้นจีน สอดคล้องกับมุมมองของนักกลยุทธ์ KTAM ซึ่งเพิ่งไปร่วมไลฟ์ในรายการของ The Standard Wealth เมื่อวาน เรายังคงย้ำให้สะสมต่อเนื่องทั้ง เค ที A Shares เค ที China และ เค ที China Bond ค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้าง Set Index ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย เก้าหมื่นสามพันเจ็ดสิบห้า ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยช่วงบ่ายปรับลดช่วงลบ หลังแบงก์ชาติรัสเซียประกาศพร้อมรักษาเสถียรภาพระบบการเงิน หลังเงินรูเบิลดิ่งหนัก และรัฐบาลยืนยันไม่ล็อกดาวน์แม้ผู้ป่วยโควิดเพิ่ม แรงซื้อกลุ่มโรงพยาบาลหนุนสลับแรงขายกลุ่ม reopening ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบสาม ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบสองบาทสี่สิบ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยอ่อนค่าจากเปิดตลาด ระหว่างวันเงินบาทเคลื่อนไหวจากปัจจัยเรื่องความกังวลต่อสถานการณ์ยูเครน และสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เอเชียกันบ้างนะคะ นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดร่วงลงเป็นวันที่ สี่ ติดต่อกัน และดิ่งลงในระยะสั้นๆมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากสถานการณ์ยูเครนตึงเครียดมากขึ้น นิกเกอิปิดไปที่ สองหมื่นหกพั พันสี่ร้อยสี่สิบเก้าจุดหกหนึ่ง จุด ลบ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบ นำโดยหุ้นในกลุ่มสินค้าผู้บริโภค เนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างรัสเซียและยูเครน ได้ส่งผลให้นักลงทุนหลีกเลี่ยงการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า จุด ลบ ศูนย์จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันอังคาร ขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เข้าสู่ภาวะปรับฐาน เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างรัสเซียและยูเครน หลังจากรัสเซียให้การรับรองเอกราชแก่แคว้นโดเนตสก์และลูฮันสก์ ซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกของยูเครน และส่งกำลังทหารเข้าไปยังสองแคว้นดังกล่าว ซึ่งฝักใฝ่รัสเซีย ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบหกจุดหกหนึ่ง จุด ลบ หนึ่งจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันสามร้อยสี่จุดเจ็ดหก จุด ลบ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบเอ็ดจุดห้าสอง จุด ลบ หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดขยับขึ้นเล็กน้อย โดยหุ้นในกลุ่มรถยนต์และกลุ่มเดินทางปรับตัวขึ้น ขณะที่นักลงทุนยังคงกังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงทางการเมือง เนื่องจากชาติตะวันตกกำหนดมาตรการคว่ำบาตรรัสเซีย หลังรัสเซียส่งทหารเข้าควบคุมสองแคว้นทางตะวันออกของยูเครน ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดจุดหกศูนย์ จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบสาม จุด ลบ ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่จุดสองหนึ่ง จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ ท่ามกลางการซื้อขายที่เป็นไปอย่างผันผวน ขณะที่นักลงทุนยังคงจับตาสถานการณ์ตึงเครียดในยูเครน สัญญาณน้ำมันดิบเวสซัสตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นในวันอังคารค่ะ บวกขึ้นมา หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เก้าสิบสองดอลลาร์สามสิบห้าเซนต์ต่อบาร์เรล โดยได้รับแรงหนุนจากสถานการณ์ตึงเครียดในยูเครน รวมทั้งการคาดการณ์ที่ว่ามาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐและชาติตะวันตกที่บังคับใช้ต่อรัสเซียนั้น จะส่งผลกระทบต่อการส่งออกน้ำมันจากรัสเซีย ส่วนทางฝั่งของเบรนท์เองค่ะ บวก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เก้าสิบหกดอลลาร์แปดสิบสี่เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนทางฝั่งของสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันอังคารค่ะ เนื่องจากนักลงทุนเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ตึงเครียดในยูเครน โดยสัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนเมษายนบวก ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดดอลลาร์สี่สิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะ กับดิฉันวรวรรณตินาลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ